ขอโทษครับ
เองมีกล่องซ่อมให้ข้าไหมอ่ะ
เอาละครับ
เองมีกล่องซ่อมให้ข้าเปล่ารถข้า
ผมรู้สึกว่าขับขวามันขับเลนถูกนะครับ
ข้ามาผิดเลนเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ
พี่ไปพี่มาผิดเลนพี่
โอเคอ่ะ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 เดี๋ยวข้า
มีกล่องซ่อมให้ผมไหมครับ
ผมไม่มีครับเอาเป็นค่าเสียหายแทนได้ไหมครับ
จะ ข้ามีกล่องซ่อมข้ามีกล่องซ่อมในตัวอยู่
โอเคครับ
เลขอะไร
เออเลขห้าครับ
เลขห้าเหรอ ประหยัดไฟนะ
ครับ
มีอะไรอ่ะ
อ่ะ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  อ่ะอ่ะอ่ะไว้เจอกันไว้เจอกันพ่อหนุ่ม
ทำไมมันไม่เข้าล่ะครับ
พี่กิฟต์ให้เขาใหม่ดิ
มันไม่เข้าให้เองเหรอ
ใช่ใช่
ให้
ไม่
เขาไม่ก็
เองเลยนะ
ไม่เข้าครับ
ต้องลงรถหรือเปล่า
ข้าส่งให้เองเลยนะ
ต้องลงรถไหมครับปกติผมทำได้ไหม ปกติคลิปของต้องลงรถไหมครับพี่
น่าจะหน่วงหรือเปล่าพี่
เข้าตัวเองยัง
อ๋อขอบคุณครับพี่
ข้าลืมใส่เลขตะกี้นะข้าลืมใส่เลข
อ๋อขอบคุณครับพี่
ทำไมอะขับรถชนเหรอ
แล้วเขาผิดเลนแล้วเขาก็ บอกว่านี่รถผมอะมีกล่องซ่อมหรือเปล่าไงคือเขาไปขอโทษมาแล้วไง แต่อยู่ดีเขา
อ๋อ
ก็ผิดเลนแล้วเขาขอกล่องซ่อมเขาก็เลยขอกล่องซ่อมคืน
อ๋อโอเค
เราขับรถเราก็แบบให้เขาชนเราก็ได้กล่องซ่อมแล้วนะคุณ <laughs>
แต่คนที่นี่เก่าอ่ะแต่ละคน
ใช่ใช่ใช่ พูดคำพูดจะมีเหมือนคนวันนั้นเยอะมากเลยอะอันที่คุณหน่อย
มาแล้ว
ฉันยังจำเรื่องดีตอนที่เรานั้นผ่า
เปลี่ยนชุดอะ โดดทีไรกระโปรงเปิดทุกทีเลย
นเรื่องเลวร้ายด้วยกันนึกถึงตอนที่เรียนแล้วเราทะเลาะกัน
เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดค่ะครับ
ฉันยังจำไม่จางโอ้เพื่อนเอ้ยไปอยู่ไหน
เฮ้ย
ได้กุญแจเกาะ
เฟี้ยวเลยอ่ะ น้องรักของพี่ หล่อเหมือนเดิม
เพิ่งรู้ว่าเหนื่อย
วันนี้หล่อเหมือนเดิม
รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหน
คิดถึงได้แต่ห้ามเศร้าน้องเขาอยู่ในใจพวกเราเสมอ
ที่ต้องใช้ชีวิต
ถูกถูก
ลำพัง ฟ้าทุกเช้าดูอ้างว้าง ตั้งแต่เธอจากไป ชีวิตต้องเดินก็รู้ แต่ไม่รู้จะเดินเพื่อใคร ดาวทั้งฟ้าคว้ามาได้ ใครจะร่วมชื่นชม ยามค่ำคืน ยังยืนมองขอบฟ้า เธอสบตากับฉันบ้างหรือเปล่า คิดถึงเธอ คนที่ดีที่สุด ถึงแม้ได้พูดในวันที่มันสาย ยังคงรักเธอ เธอได้ยินฉันไหม อยู่แห่งไหน หัวใจมีแต่เธอ เพิ่งรู้ว่ากอดมันหวาน เมื่อเธอนั้นไปไกลลับตา ใช้สองมือไขว่คว้าคงไม่มีค่าใด ห้องน้อยของเธอและฉัน ที่วันนั้นมันดูแคบไป เพิ่งจะรู้มันกว้างใหญ่ เกินจะนอนคนเดียว ยามค่ำคืน
เขามีอะไรให้ดูมานี่เร็ว
ยังยืนมองขอบฟ้า เธอสบตากับฉันบ้างหรือเปล่า
อะไรเหรอคะ
คิดว่าคนไหนเป็นเขา
คิดถึงเธอ
ฮะ
นี่มีเขาด้วย
คนที่ดีที่สุด
ไหนอะ
นี่เหรอ
ถึงแม้ได้พูดในวันที่มันสาย
คิดว่าใครคนไหน
ไม่รู้อ่ะ
นู่นคนหัวน้ำตาลนั่น
ยังคงรักเธอ
คนไหน
เห็นปะ นู่นคนตรงกลางอ่ะ
เธอได้ยิน
ผิว
ที่
ฉัน
ผิวสีเหรอ
อ้าปาก
ไหม
ไม่ที่อ้าปากอ่ะที่ข้างผิวที่ข้างสร้อยทองอ่ะ
คนนี้อ๋อ อ่าฮะ
ข้างเฮียด
ใจมีแต่เธ
อ่าฮะ
ำใช่เขาเอง
อ๋อ
อ ยังคงรักเธอ
ทำไมดูเด็กลงคะเนี่ย
<laughs>
แต่เธอได้ยินฉันไหม
<laughs>
อยู่แห่งไหน หัวใจ
สุดตีนอ่ะ
มีแต่เธอ
รูปเต็มไปหมดเลยค่ะ
ได้ยินไหม
วิ่งไปไหนกันนะ
ประตูอะไรอ่ะ
อันนี้คือ
คิดถึง เธอ
พี่สาว อ้าว
เออผมอยากถามครับว่าลงไงครับ
สีฟ้าฟ้าๆตรงนั้นนะครับนั่นน่ะ
เออ
อ๋อ
เออวิ่งระวังนะครับมันจะช้านิดนึงมันเป็นวงวาร์ปอะครับตรง
ขอบคุณครับ
คือให้ทำอะไรอ่ะ
อ่า
อันนึงเขาขอดูก่อนคือนี่คืออะไร เออ รางของเฮียอุ่นจังเลย อ๋อ มาค่ะ อันนี้มา
อะไรอ่ะ อ๋อวับกับ
เป็นน้องรักของเขาเองอำนวย
อืมปีที่แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
น่าจะเป็นช่วงที่เขาเพิ่งหัดเล่นอะ แต่ว่าได้ยินข่าวอยู่
นี่น่าจะเป็นเขาเนี่ยอันนี้
ไหน
ดูนี่ เสื้อขาว
<laughs> กินเด็กไปกี่คนคะหน้าถึงได้เด็กลงอะ <laughs>
แล้วถ้าเก็บกระดาษมันจะซ่อมให้ใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะต้องไปซ่อมค่ะ
อ๋อมันจะเก็บมันจะ save ใช่ไหม
มันจะมีที่ซ่อมไม่ชัวร์ จะมีที่ซ่อมอยู่ ใกล้ๆก็มี ต้องถามคนนะ
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ ยังไม่ได้กินข้าวเลยนะคะ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วจะขึ้นกี่โมงคะเนี่ย
เนี่ย ขึ้นอะไรคะ
ขึ้นโกโก้อะค่ะ
ไม่ค่ะ
ไม่ขึ้น
<laughs>
เหรอ
โอเค จะเป็นเหรอเอาไม่ใช่โทษโทษ เฮ้ยแต่ถ้าเขาไปที่นั่นคือแบบว่าต้องมารับเขาบนภูเขานะ มีหลายคนไม่เชื่อว่าเขาอยู่บนภูเขานี่
ใช่ เออภูเขาจริง
เออ เขาบอกว่า ไม่จริงหรอก เสื้อผ้า โอ๊ย
เฮ้ยคิดถึงน้องจุงเลยจ้า
เออ
เกินเกิน
<laughs> อะไรนะคะ
เกิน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 
ชุดน่ารักมากเลยอ่ะแบบว่าเป็นชุดว่ายน้ำดูดิดูดิดูดิ ให้ใส่ชุดไหนคะ ให้ใส่ชุดไหนคะ
อยากใส่ชุดไหนคะแต่ไม่ใช่ชุดแบบนั้น
<laughs> เกาะอก ไม่ได้
no
สีอะไร
ชุดหล่อเท่อะ อ๋อถ้าอยู่ในร้านเสื้อผ้าเนี่ยผมอยู่ได้เป็นวัน
น่ารัก
No
เอา
no ครับเลยอะ
<laughs> ตายตายตาย
หึ
ไอ้ฮันตายแน่
อะไรครับ
ขายชุดก่อนเปล่าค่ะ ให้ใส่แบบเรียบร้อย อืม แบบนี้อ่ะ
อยากใส่ไหมล่ะครับแต่สรุปก็ใส่กระโปรงเหมือนเดิม
เออว่ะใช่เปลี่ยนก่อน
เข้าใจว่าชอบครับแต่ฝั่งนี้ก็ห่วงไง
พร้อมเดินจากไปพร้อมแล้ว เตรียมใจเอาไว้ก่อนแล้ว แค่ยังทน ไม่ไหวพร้อมเดินจากไปพร้อมแล้ว เตรียมใจเอาไว้นานแล้ว ต่อจากนี้คงไม่มีเธอ อยู่ตรงนี้ อยู่กับฉัน ที่ที่มีแค่เราสองคน
เอาสีอะไรสีฟ้าก็ได้ค่ะ
แต่ต่อจากนี
สีฟ้าเขาไม่มี
อ้าวเหรอ้
คงทำได้เพียงแต่ภาวนา ภาวนาไปก่อน
เอาสีนี้เหรอสีนั้นเหรอคะ
รู้ดีว่าต้องฝืนไปคงเท่านั้น
มันมีสีอะไรบ้างผู้ชาย
เพราะว่าความเป็นจริง
มีสีขาวดำมั้งคะ
ไม่ใช่ความฝัน
เหรอคะ
ภาวนา
ใช่ค่ะ
มีสีฟ้ามีขาวแล้วก็สีขาวค่ะแล้วก็สีดำค่ะ
ภาวนาไปก่อ น
ไม่มีสีดำไม่มีสีฟ้าค่ะ
รู้ดีว่าต้องฝืนไปคงเท่านั้น เพราะว่าความเป็นจริง เธอไม่
เห็นแล้วค่ะ
มันคนละโทนกัน
ได้รักกัน
ใช่
ขาวเหรอ ดำเหรอขาวเหรอดำ
ดำไหม
อาชี
เหมือนเขาต้องถอดถุงมือ
อืม
พร้อมภาว
ถอดแบบ
นาพร้อมแล้ว เตรียมใจ
เขาเปลี่ยนรองเท้าก่อน
เอาไว้ก่อนแล้ว แต่ยังทำไม่ได้เธอ อยู่ตรงนี้ อยู่กับฉัน ที่ที่มีแค่เราสองคน แต่ต่อจากนี้ คงทำได้เพียงแต่ภาวนา ภาวนาไปก่อน รู้ดีว่าต้องฝืนไปคงเท่านั้น เพราะว่าความเป็นจริงไม่ใช่ความฝัน ภาวนา ภาวนาไปก่อน รู้ดีว่าต้องฝืนไปคงเท่านั้น เพราะว่าความเป็นจริง
ไม่ เป็นเกย์เป็นเกย์แต่มีแฟนเนี่ย
ไม่ได้รักกัน
วันพุธสีดำ
จะไม่ได้รัก กัน
อืม เสร็จแล้ว
ไปแล้ว
ไปเร็ว
เอาโทษทีครับเหมือนคนคุยไง
ไปไหน
ไปไหนไปเปิดกาชาสิ
ไปไหน ไปไหน
ไปเปิดกาชาสิ แล้วเอาข้าวมาหรือยังคะ
เอามาแล้วค่ะ
สีผมไม่เปลี่ยน จะเกินไปแล้วถ้าผมต้องเปลี่ยนสีผมด้วยอะ
คิดว่าจะได้พบ นึกว่าจะเจอ เธอกับเขาที่ดูฉันเคย เหลือเกิ รู้ว่าฝืนไปทัก
เป็นงานศพศพตาเหรอ
ฉันไม่ควรเข้าไปเพราะวันนี้ฉันและเธอ
เหลือกี่ลูกคะ เปิดให้หมดกันดีกว่า
เหมือนเดิม คำว่ารักที่
คุณตา
สองเราเคยมีวันนั้นแต่สุดท้ายก็ถูก